เขาใส่เขาเรียกว่าคล้ายๆแตงกวาดองหรือผักดองของเขาอ่ะจะมีความเปรี้ยวเขาก็ใส่ไก่เองตรงนี้ แล้วเขาก็แรปหมุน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  มาแตะให้น้ำไก่ให้ขนมปังมันมีกลิ่นนะแล้วก็แตะไฟนิดนึงให้มันไหม้ ไปจุ่มน้ำมัน olive oil นะแล้วก็วางอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอาปุ๊บ เห็นไหม
คลิปนี้มีคำบรรยายไทยและอังกฤษ กดเลือกที่การตั้งค่ามุมคลิปได้เลยนะเตง
ดีจ๊ะตัวเอง เดี๋ยววันนี้ครับ Where we are right now? โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเนี่ยแซน so
آخر اربد.
شوف شوف the Irbid.
Yeah, the end of Irbid.
Okay.
See Irbid there.
พอดีว่า
Yeah.
Where is our home? Over there صح?
I don't know, but some is there, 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 yeah.
Just somewhere around there. โอเค พอดีว่าผมอยากจะทำคลิปคลิปหนึ่งเนื่องจากว่าผมมาจอร์แดนเนี่ยชาวัรมาเป็นหนึ่งในอาหารที่ผมกินเป็นประจำเลยนะ อย่างน้อยอ่ะก่อนที่ผมจะออกจากจอร์แดนอ่ะมันต้องมีสักคลิปอ่ะนะ ซึ่งชาวัรมาร้านเนี้ครับมีคนพูดถึงว่าเป็นหนึ่งในชาวัรมาที่อร่อย อันดับต้นๆของจอร์แดนเลย ซึ่งเราก็จะไปถ่ายทำيلا
And what do you want? Sandwich or meal?
What do you have picture?
Picture?
عندك صورة؟
صورة؟
ايش ده؟ شكرا.
عدس.
Okay.
Take it, take it, خلاص.
Yeah, I want just shawarma and wrap like
Wrap?
2 days ago.
Yeah, small one, big one.
Yeah. I want a big one, shawarma big one.
طيب خلي سندويشتين سوبر كبار ثنتين.
คล้ายๆแกงกะหรี่อินเดีย รสชาติประมาณนั้นเลย ซุป เขากินเหมือนกับเป็นน้ำซุปเหมือนกับกินชาเลยอ่ะเออให้อารมณ์เหมือนกินชาเลย
ياسين.
โอเคโอ้شكرا شكرا ฮ่าก้าวTell them the best I have ever eat here.
Yeah, it is the best. بحكي لك أزكى مطعم أكلناه لحد اليوم.
Oh, can I go? Film it?
عادي يفوت جوا. Put your mask.
No, okay. ดีมากเลยเขาบอกจะเข้าได้แต่ต้องใส่แมสเพราะว่าเขารักษาความปลอดภัย ว่าไก่คือไก่แบบกระเด็นเลยอ่ะ และนี่เป็นแป้งขนมปังของเขาของประเทศอาหรับเขาก็ใส่ซอสอะไรของเขาอะครับผมไม่อยากจะเข้าไปมากกว่านี้ เขาใส่เขาเรียกว่าคล้ายๆแตงกวาดองหรือผักดองของเขาอะจะมีความเปรี้ยวเขาก็ใส่ไก่เองตรงนี้ แล้วเขาก็แรปหมุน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  มาแตะให้น้ำไก่ให้ขนมปังมันมีกลิ่นนะแล้วก็แตะไฟนิดนึงให้มันไม่ไหม้ ไปจุ่มน้ำมัน olive oil นะแล้วก็วางอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอาปุ๊บ เห็นไหม โอเคเดี๋ยวเราจะนั่งนี้ นะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะกินน้ำด้วยครับ Mom, what is the best drink here?
Yeah. So you have pineapple,
อ๋
kiwi and lemon,
อ
برتقال,
กีวี
and kiwi and lemon also.
ผมจะเอาอันนี้ดีกว่าคิดถึงสับปะรดประเทศไทย I want this.
يفوت جوا. He's saying it's okay if you want to go inside.
โอเค ชุครัน เขาบอกว่าจะเข้ามาด้านในได้นะ
ماشي.
ฮะ อ๋อเขาจะมีไก่ด้วย Is the
كبه كبه كبه, the one you ate at our house. كبه.
خبة شكرا.
صح.
Oh, okay. Oh, they have this chicken as well.
Yeah.
Oh, the French fries. Oh, what is this?
Okay, look how he's wrapping it. Pickles, pickles.
คืออันนี้จะเป็นพวกผักดองครับเป็นแตงกวาดองสับ all ฮามุดซะ
Yeah.
ฮามุด
حامض.
อ๋อซะ
I think yeah.
คือมันจะมีรสชาติคือทุกอย่างคือดองหมดเลยครับ Why pink color?
شومر شومر هاي ولا إيه إيش اسمها؟
They add color?
Left. It is color like this. It's color like this.
อ๋อ อ๋อคือมันมีหลายอย่างมากเลยดูนะผักอะ ดู
مش عارف في مني أو من ياسين.
Let's go. ดูเขาเอาไก่ใส่อย่างนั้นเลย โอ้ เออ อืม โอเค อืม
صحة صحة، أقول على قلبك.
อ่ะข้าง
<laughs> Okay خلاص.
เฟรนช์ฟราย เขาให้ไก่เพิ่มมาด้วย ไอ้กลมๆที่ผมกินตะกี้อะครับเคยจะบอกว่ามันคล้ายๆมันจะมีเนื้ออยู่ด้านในอะ เป็นแล้วก็ด้านนอกเป็นแป้งที่เขาทอดครั้งหนึ่ง Look.
Wait, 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 wait. Not
You hold, you hold.
a real man.
You hold, you hold.
Here we go.
You hold. อร่อยมาก อร่อยมาก คือมีความเป็นน้ำผลไม้เลยอะนะแต่ไม่ใช่แบบ 100% นะแน่นอนมันอาจจะผสมนู่นผสมนี้ด้วย ผมนี่เขาให้เพิ่มพิเศษ ดู Big size ซะคำเสียเลย
Dinar and quarter.
70 75 80 ประมาณเนี้ย ที่เขาเอาไปตั้งที่เตาไฟอ่ะสุดยอดมากคำเสียเลยอย่างนี้ this is the big size ซะ อร่อย ไก่คือไก่คือตัวพระเอกเลยแล้วก็ที่ผมชอบอย่างนึงขนมปังอ่ะนะเขาไม่ทำให้มัน เขาไม่ได้ทำให้มันกรอบทั้งหมดนะเขาทำแค่ส่วนเดียว แล้วก็เขาเอาไปทอดอีกส่วนหนึ่งนี่สิ่งที่ผมชอบแล้วก็ครีมของเขาไอ้พวก ผักดองต่างๆเนี่ยส่วนตัวนะผมว่ารสชาติไม่ได้แตกต่างอะไรจากร้านอื่นมากๆแต่ร้านนี้ที่ผมชอบเลยก็คือการเขาคำนึงถึงการทำความกรอบของขนมปัง แล้วก็ไอ้รสชาติไก่
ثم اشتريت وجبة.
Is that it? No? Anka? No? Wait, oh.
He's waiting. اسأل والله قول له.
وجبة.
I like the way they grill bread.
Yeah, me too.
Really, I like it. ลองดูเขาโชว์แคมราเห็นไหม ดำๆเนี่ย มันไม่ใช่ มันแบบเป็นตะข่ายที่มันไอ้นั้นไฟอ่ะ มันติดที่เขาเอาไปจุ่มข้างข้างหนึ่งอ่ะ ดูดิ เนาะ
Delicious?
เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรนะ เดี๋ยวเขายกกล่องมา คือแบบเขาวางกล่องโคตรแรงเลยลองดู เห็นปะผมทำฉลาด ผมทำแบบกินไก่รีวิวไก่ยกกล่องแต่เพื่อนๆได้ดูฉากด้านหลังว่าเป็นยังไง Very nice. The best, seriously,
Yeah.
I've ever eat in my life. Turkish shawarma different, huh?
Yeah. Salah told me about this shop. That's why I stopped.
How many branches they have here?
Three. I think they have more, but I will ask him.
มีเพลงอาหรับประกอบด้วย ดู
He's smoking.
More كمان واحد جد ولكن صغير
صغير.
กินอีกอันน่ะขึ้นดู Seriously, bro, this is good.
Yeah, it's really delicious. You want more?
No, no, no. คนไทยกินนิดเดียว คนอาหรับกินเยอะ อยากจะเลีย อร่อย อร่อยจริง
You see.
Ooh.
يسلموا ايديك.
Oh, only him? You eat everything?
Yeah, I told you you want this, you said no.
Okay, French fry. They add some flour here. So
Spices, yeah.
จะมีอะไรสักอย่างในที่ติดกับเฟรนช์ฟรายอ่ะ ถ้าอารมณ์คล้ายๆผงปาปริก้าจะเป็นผงของเขาอ่ะ เป็นเครื่องเทศของเขาอ่ะ What is this? The one we ate,
This shawarma, but they cut it, yeah.
but they chop it. To me, I like
This one and chop?
wrap one.
Yeah.
ผมไม่ชอบแบบตัดแตงกวา ทุกอย่างคือดองหมดเลยนะ คือเขาโอ้โหสวยมากอ่ะ คล้ายๆโลตัสคล้ายๆดอกกุหลาบเลยเขาหมุนนะ
خايف انها حارة؟ Got me? No, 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 no.
กินเยอะ กินโคตรเยอะเลยอ่ะ
ياسين. I forgot, I forgot.
คือดูไอ้นี่นะ คือชีสคือแบบชีสอ่ะถ้าเพื่อนๆดูนะ นี่คือชีสเลยอ่ะ โอ้โห ดู แต่อาหารอย่างเงี้ยอร่อยปากจริง แต่กินเยอะๆไม่ค่อยดีหรอกครับ
هي اركز الساعة
เพราะว่ามันจะเป็นอาหารที่ก็แบบอาหารฟาสต์ฟู้ดอ่ะ มันอ้วนอ่ะ I will have all the meals, okay?
What?
I'm gonna pay all the meals.
I did, I already did.
But I wanna pay.
No, no, it's okay.
أكيد أكيد. I will happy if I do that.
Okay. انت متأكد الدينار وقع مني مش منك؟
لا لا
بس بحكي لك بدها شهر شهرين تنزل، لانه كل اسبوع بنزل فيديو وهو منزل فيديوهات من قبل.
شكرا شكرا
يعطيكم العافية، شكرا.
شكرا. คือจะบอกว่าตอนที่ผมนั่งกินตะเกียคนมาเยอะมากเลยนะ คือคนเข้ามาเขาก็ไปเข้ามาเขาก็ไป เห็นไหมคนที่อยู่ในรถ10 ล้อครับเขาก็เช่นกันนั่งกินในรถอยู่เขาก็สั่งนะ คือจะบอกว่าร้านเนี้ยมันอร่อยจริง มันพิเศษจริง How do you call this?
سحر البرايا.
เซฮ
البرايا.
เซฮอัลบารอยาคือชื่อแบบโคตรยากเลยนะเซเฮรเอาเป็นว่าโลโก้อย่างนี้แล้วกันนะ
البرايا.
<laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ แต่เอาจริงๆอ่ะถ้านับค่าเงินของประเทศไทยตอนนี้ครับ ค่าเงินอยู่ที่ขึ้น1 ดินาร์เท่ากับ 45 บาทใช่ไหม ถ้าตอนนี้นะ ซึ่งถ้า 1 ดินาร์กับรูบะอีกนะรูบะซะ
What ربع؟
the biggest the big
دينار and ربع, yeah.
เอาง่ายๆอ่ะประมาณ 55 บาทอ่ะเออถ้านับค่าเงินตอนนี้นะ 50-60 บาทอย่างเงี้ยเอออร่อยจริง
Yes.
โอเคไปละ
ใช่ไหม